ใครที่ทำออนไลน์แล้วรู้สึกหาตัวตนไม่เจอ character เราต้องดีจะดังไวในออนไลน์ต้องมี character ชัดเจนไหม character แบบไหน เสื้อผ้าแบบไหนที่เหมาะกับความเป็นเรานะคะ ใครยังงมหาไม่เจอบ้างนะคะ หลายคนที่ทำออนไลน์ติดเรื่องนี้นะ ครูให้วิธี 3 ขั้นตอนง่ายเลย อันที่ 1 ก็คือดึงมาจากความเป็นตัวเรานั่นแหละ สิ่งนี้สำคัญนะ เป็นหนึ่งในขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือหาตัวอย่างแบบเสื้อผ้าของคนดังดาราที่เราชื่นชอบไอดอลนะคะ ว่าวันที่เราสำเร็จในออนไลน์ดังในออนไลน์ ภาพของเราอะในวันนั้นอะแต่งตัวแบบไหน character แบบไหน ภาพของคนที่เราต้องการจะเป็นไปหาตัวอย่างมา เพราะคนส่วนใหญ่เวลาทำออนไลน์หาตัวตน แต่อย่าลืมว่าเรามาสร้างตัวตน สร้างอะไรสื่อสารอะไรออกไป character แบบไหนอยากให้คนดูรับรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน เสื้อผ้าที่เราใส่เป็นคนที่มีความทันสมัยไหมหรือเป็นคนง่ายๆสบายๆหรือเป็นคนเปรี้ยวๆมันอยู่ที่เรากำหนดเลยค่ะว่าเรามาสร้างตัวตนสื่อสารอะไรออกไป อันนี้ลองไปหาตัวอย่างมานะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและหลายคนอะติดตรงเนี้ยแต่ถ้าตัวตนตัวเองคือไม่ได้สร้างความว้าวแตกต่าง สื่อสารออกไปว่าฉันเป็นคนแบบไหน เช่นอะถ้าตัวตนจริงๆใส่ชุดนอนอยู่บ้าน แต่เวลาเรามาสร้างแบรนด์จะสื่อสารว่าฉันเป็นคนเป็นแบรนด์ที่ใส่ชุดนอนหรือเปล่า อันนี้เลยทำให้การสร้างตัวตนใส่เสื้อผ้าเลือกเสื้อผ้าแตกต่างจากการที่เราหาสไตล์เสื้อผ้าเพื่อใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไป ข้อที่2นะคะ มันก็ไม่ควรขัดกับความเป็นตัวเราแบรนด์เรามีความทันสมัยแต่จริงๆ ปกติฉันไม่ได้แต่งแบบเฟี้ยวฟ้าวเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่ 2 เราก็ไม่ทิ้งค่ะ ตัวเราจากยังไงโครงสร้างรูปร่างเราเสื้อผ้าควรจะใส่ออกมาเพื่อให้เราดูดี และมีความเป็นตัวเรา นั่นก็คือสไตล์พูดง่ายๆสไตล์เปรี้ยวกับหวานชัดเจน คนที่เหมาะกับสไตล์เปรี้ยวคือคนมีหุ่นแบบเหลี่ยมๆเปรี้ยวๆหน่อย แต่คนที่สไตล์หวานๆหน้าตาดูเด็กๆหน่อยโครงสร้างรูปหน้าก็จะเป็นหวานๆตาโตๆกลมๆ จริงๆแล้วสไตล์อ่ะหลายคนชอบไปนึกว่าเราต้องไปฝืนเราต้องไปเป็นเหมือนคนนู้นคนนี้จริงๆมันงอกมาจากความเป็นตัวเรา เช่นโครงสร้างรูปหน้ารูปร่างที่มันเข้ากับเราตัวอย่างง่ายๆกันนะ ถ้ามีความเหลี่ยมนี่คือแบบเสื้อผ้าสไตล์ที่เหมาะกับโครงสร้างเหลี่ยมๆค่ะเปรี้ยวๆตรงๆเฉียวๆเงาๆวิบๆวับๆมาเลย แต่ถ้าเป็นแบบโค้งๆจัดไม่ได้เหลี่ยมมากเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวสบายๆเน้นส่วนเว้าส่วนโค้งจะเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นเสื้อระบายหวานๆก็คือเป็นคนตัวยาวๆหน่อย มีความเหลี่ยมตรงช่วงไหล่แต่เขามีสะโพกมีความผสมกันค่ะ มีสะโพกส่วนเว้าส่วนโค้ง ก็เลยเป็นแนวเขาเรียกแนว natural สไตล์ตรงนี้มาจากไหน 1 โครงสร้างรูปร่างที่ไม่เหลี่ยมมาก ไม่โค้งมาก มีความ balance ระหว่างช่วงไหล่กับช่วงสะโพก อันที่ 2 โครงสร้างรูปหน้ามีความ natural คือหน้าส่วนใหญ่จะหน้าเหลี่ยมๆหน่อย แต่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเลยผสมกันเขาเรียกเป็น soft natural คนที่มีสไตล์เป็น natural คือจะชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ อันที่ 3 คือดูที่นิสัยเสื้อผ้าสะท้อนความเป็นตัวตนของน้อง ทั้งโครงสร้างร่างกาย ทั้งรูปหน้าและนิสัยความชอบข้อที่ 1 เราสร้างว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนแต่จะเป็นคนเปรี้ยวฉันอยากเป็นแบบเนี้ยแต่พอมาเจอข้อ 2 สไตล์ความเป็นตัวเอง มันดูเหมือนขัดกัน เลยต้องไปข้อที่ 3 ผสมผสานระหว่างคนที่เราต้องการจะเป็นกับความเป็นตัวเรา วิธีผสมนะคะ เสื้อผ้าของแนวนี้นะคะ ก็จะไม่ได้แบบหวือหวาแบบเป็นทรงตรงๆเหลี่ยมๆมีความเป็น natural แต่ก็มีความหวานมีความเป็นใส่ง่ายๆ สบายๆเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้ตัวอย่างอีก มีความเหลี่ยมแต่ก็ไม่ได้เหลี่ยมมาก ไม่ได้เปรี้ยวมาก นี่คือสไตล์ soft natural ไม่ได้เป็นแบบราตรีแบบหรูหราแบบอลังการมาเลยผสมความสบายๆกับความเฉี่ยวหน่อย แต่ก็ไม่ได้เวอร์มาก ไม่ได้เปรี้ยวมาก ไม่ได้ดูแบบเข้าถึงยาก ผสมระหว่างคนที่เราต้องการกับความเป็นตัวเรา มันสำคัญมากๆ เมื่อก่อนเลือกเสื้อผ้ายังไงนะที่เล่าให้ครูฉัตตี้ฟังอะ
เมื่อก่อนก็คือจะใส่เป็นแบบว่าเป็นกางเกงผ้าหลวมๆที่แบบไม่ได้โชว์รูปร่างของตัวเอง
แล้วเมื่อกี้พอเราแบบทำแบบทดสอบด้วยกันรูปร่างแบบนี้ควรจะเลือกชุดประมาณไหนได้อะไรบ้าง
ก็คือได้เข้าใจด้านทฤษฎีมากขึ้น เพราะว่าปกติก็คือเลือกเสื้อผ้าตามเซนส์ที่เรารู้สึกว่าเอาแบบนี้ใส่สวยเฉย
ต่อไปนี้เวลาเลือกช้อปปิ้งควรจะเลือกแบบไหน
เสื้อควรจะเลือกแบบไหนที่มันเข้ากับรูปร่างเรา ส่วนไหนที่เราควรเน้น ส่วนไหนไม่ควรเน้น ถ้าเราอยากได้หุ่นดูเชอรินใช่ไหมคะ อยากได้หุ่นที่มันดูสมส่วน ก็จะต้องเน้นบริเวณที่เป็นช่วงไหล่
เพราะช่วงไหล่เราเล็กกว่าช่วงสะโพกใช่ไหม
ใช่นิดนึง
แล้วช่วงสะโพกอะเวลาเลือกชุดเราควรจะเลือกยังไงด้วยความที่เราเป็นสาวเซ็กซี่
เลือกให้มันแบบทางตรงนั้นหน่อย มันอาจจะมาโชว์ไหล่มากขึ้น
ตัวไหล่มากกว่าข้างล่างไม่ควรขยายข้างล่างแล้วเน้นขยายข้างบนแบบเสื้อผ้าเราก็จะเลือกถูกแล้วว่าอะไรที่ข้างล่างใหญ่ทำให้เราดูใหญ่ควรเลือกไหมคะ
ใช่ ใช่ ไม่ควร
เห็นไหมครูก็เลยให้มาตั้งหลักก่อนว่าเราควรจะไปเลือกเสื้อผ้าแบบไหนที่ใส่ให้เราดูสวยแล้วเราจะเริ่มเลือกแล้วในแบบที่เหมาะกับเราไม่ใช่แบบที่เหมาะกับนางแบบก็เราช่วยดึงจุดเด่นจุดแข็งจุดขายสร้าง character ใส่เสื้อผ้าออกมาให้มันว้าวในออนไลน์ดึงความเป็นตัวตนและ character แบบในจุดที่เขาอยากในวันที่เขาสำเร็จความว้าวมันอยู่ตรงนั้นแหละเวลาทำออนไลน์โดยที่ไม่ฝืนความเป็นตัวเอง